ทุกคนผมเปิดเสียงไม่ได้ โอเคนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็น Free Fire เนื้อเรื่อง อี พี หนึ่งนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันได้เลยครับ สวัสดี วันนี้ ผมชื่อ Jack ผมก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่า ผม ก็ยังมีสิ่งประดิษฐ์ของพ่อผม นั่นก็คือ ปืนชิวกันนั่นเอง หรือว่าปืนโล่ ใครๆก็น่าจะเรียกว่าปืนโล่ ชีวิตวันๆหนึ่งของผม ผมก็ใช้ชีวิตอยู่กับการปีนป่าย ที่เดิมของผม นั่นก็คือกังหันลมนั่นเอง ผมก็จะมาปีนป่ายที่นี่ทุกวัน ผมปีนขึ้นไปเรื่อยๆ จน เกือบจะถึงจุดสูงสุดอยู่แล้ว แต่ผม ก็ขึ้นไปไม่ได้ จนกระทั่ง วันหนึ่ง ผม ได้พบกับ การฝึกซ้อมที่ผมต้องการมานาน โดยผมได้ค้นพบโรงยิมเก่า ซึ่งที่นี่ มีประตูบานหนึ่ง ที่จะทำให้ผม ไปถึงการฝึกซ้อมนั้น ผมนั้นได้เข้าไปในประตู และผมก็มาโผล่อีกที่หนึ่ง ซึ่งที่นี้ครั้งแรกที่ผมมา มันไม่มีคนเลยสักคน ไม่รู้ทำไม แต่ว่าที่นี้ มันทำให้ผมรู้สึกคุ้นเคยเป็นอย่างมาก ผมก็ได้มาฝึกฝีมือ ที่นี้ตลอดเวลา และผมก็ได้ค้นพบสิ่งอีกอย่างหนึ่ง ว่าโรงยิมเก่านี้มีกล่องอยู่ ซึ่งในกล่องนั้นมีปืนอยู่มากมาย ให้ผมได้เรียกใช้ แถมนี้ยังมีหุ่นอีกด้วยเอาไว้ฝึกซ้อม แต่ว่าผมก็ยังไม่ลืมสิ่งประดิษฐ์ของพ่อผม ที่พ่อผมทำไว้ก่อนตาย นั่นก็คือปืนโล่ เขาบอกว่าให้ใช้ปืนนี้ให้เป็นประโยชน์ โดยการเอาไว้คุ้มครองตัวเองอย่าเอาไปทำร้ายผู้อื่น ผมจำคำนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ ในวันนี้พ่อผมก็ได้เสียไปแล้ว ผมก็ได้ไปลองปืนใหม่ ที่ผมเอามา จากโรงยิมเก่านั้น ปรากฏว่ามันใช้ได้ดีกว่าปืนของพ่อผมอีก มีทั้งปืนระยะใกล้ ระยะไกล และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมได้ค้นพบวิชาพรางตัว นั่นก็คือการแปลงร่างเป็นพุ่มไม้ อีกอย่างหนึ่งในที่นี้ ก็มีอุปกรณ์เสริม เช่น ไอวอลที่จะกันกระสุนเวลาที่เราโดนยิง แต่ว่าถ้าเราโดนยิงในสนามฝึกซ้อมนี้ มันก็เป็นเพียงภาพโฮโลแกรม เราไม่ได้ตายจริงๆ แต่ว่าครั้งแรกมันไม่มีคนที่มาฝึกซ้อมเหมือนผมเลย ผมก็เลยยังไม่ได้ทำอะไร ผมก็เลยไปปีนป่ายตรงนี้อยู่เหมือนเดิม เหมือนที่ผมเคยทำ ก็ได้ปีนอยู่สักพัก จนได้รู้ว่ามันมีอุปกรณ์เสริมมากมาย เช่น ระเบิด ที่สามารถกะเวลาได้ แถมระเบิดที่พ่อผมทำไว้ให้ มันก็ยังเป็นระเบิดเทคโนโลยีขั้นสูงด้วย หรือแม้แต่ระเบิดแฟลชที่นี่ก็มีมาให้ ผมก็ได้ฝึกมาเต็มที่ แต่ว่า
อืม
อะไร
โทรศัพท์พ่อไปสอบให้หน่อย
ไม่ แต่ก็ไม่ได้ฝึกจริงๆ ได้มีเข้ามา ผมก็ได้ตามหาอยู่สักพักหนึ่ง ซึ่งผมไม่เจอตัวเขาเลย ผมอยากฝึกซ้อมมานานไม่ได้ฝึก ผมก็เจอ แต่เขาก็หายไป เตรียมตัวเอาไอวอลแต่ว่าผมก็ไม่เจอเขา และก็โปรดติดตามผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ เพียงเท่านี้แหละครับ อี พี Free Fire เนื้อเรื่อง